สวัสดีครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนเนื้อหานะครับไปแล้วนะครับ2หน่วยการเรียนรู้นะครับในวันนี้เราจะมาเรียนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่3นั่นก็คือเรื่องของแรงไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้านั่นเองในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของแรงไฟฟ้าน่ารู้กันนะครับว่าจะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องทำการเรียนรู้ในวันนี้นะครับหากเราใช้มือลูบหลังของแมวนะครับที่แห้งหลายๆครั้งแล้วเนี่ยจะเกิดผลอย่างไรนะครับแล้วก็เพราะอะไรเคยเป็นไหมเวลาลูบหลังแมวนะครับนะมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับขนแมวเนี่ยจะติดมาที่มือเราด้วยนะครับแล้วก็เมื่อลูบปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมี แรงดึงดูดนะครับซึ่งกันและกันนะครับเคยเป็นไหมถ้าบ้านใครเลี้ยงแมวเนี่ยครับเป็นแน่นอนนะครับซึ่งครูบ้านครูเลี้ยงแมวก็เป็นเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นขนแมวเนี่ยติดเสื้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้มาดูกันนะครับเรื่องของแรงไฟฟ้านะครับให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือหน้าที่69นะครับเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะครับ คำศัพท์ในหน้าที่69นะครับคำแรกคือ electric force นะครับแปลว่าแรงไฟฟ้าซึ่งเราจะทำการเรียนในวันนี้นะครับคำที่2ครับ electric charge นะครับก็คือประจุไฟฟ้านะครับคำที่3นะครับ positive charge นะครับก็คือประจุบวกนะครับแล้วก็คำสุดท้ายครับคำที่4นะครับก็คือ negative charge นะครับก็คือประจุลบนั่นเองนะครับ4คำนี้เป็นคำที่เราควรต้องรู้นะครับในเนื้อหาบทนี้ทีนี้การเกิดแรงไฟฟ้านะครับซึ่งเราจะเรียนเนื้อหานะครับในวันนี้หัวข้อแรกนะครับก่อนที่จะเรียนมาดูกันก่อนแรงไฟฟ้าคืออะไร แรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกันเองนะครับที่มีทั้งแรงดูดกันแล้วก็แรงผลักนะครับหมายความว่าง่ายๆเพื่อเกิดพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเป็นแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมาจากวัตถุ2ชนิดนะครับมานำมาขัดถูซึ่งกันและกันและเมื่อขัดถูกันเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นแรงดึงดูดกันหรือแรงผลักกันเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของวัตถุทั้งสองสิ่งนี้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับแรงไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับนักเรียนจะอาจจะเห็นหลายหลายครั้งนะครับที่เวลาเกิดอากาศหนาวนะครับหรือว่าเราอยู่ในห้องแอร์นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดแรงไฟฟ้าได้ในตัวเราเองนั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับเสื้อนะครับเสื้อกับผิวหนังเรานะครับนะมันจะติดกัน เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามีความชื้นในอากาศน้อยเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับบนผิวหนังเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะไปจับนะครับบริเวณที่มันเป็นโลหะและทำให้เกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้าอย่างรวดเร็วก็จะทำให้เกิดเป็นอาการคล้ายๆกับไฟดูดนะครับหรือว่าสะดุ้งขึ้นมานั่นเองนะครับ หรืออย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดในฤดูหนาวหรือว่าเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเสื้อผ้าก็จะมักจะถูกนะครับดูดติดอยู่กับตัวเรานะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่มันแห้งนะครับแล้วก็เย็นเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีระหว่างผิวหนังกับเสื้อผ้าได้ง่ายนะครับจึงทำให้มีการถ่ายเทประจุนะครับได้อย่างรวดเร็วเสื้อผ้าของเราจึงถูกติดกับตัวเราด้วยนะครับ ถ้ายกตัวอย่างใน PowerPoint นะครับหรือว่าในสไลด์นี้นะครับก็เช่นเขาเอาผ้าแห้งนะครับมาถูกับลูกโป่งโดยปกติแล้วนะครับวัตถุทุกชนิดเนี่ยจะมีประจุไฟฟ้าอยู่ในตัวมันอยู่แล้วนะครับแต่มันจะอยู่ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันจะอยู่กันแบบสมดุลนั่นเองนะครับก็คือประจุบวกกับประจุลบของแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากันแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราทำการนำมาขัดถูซึ่งกันและกันหรือว่ามาทำการเสียดสีมันจะเกิดการเสียสภาพความสมดุลกันนะครับซึ่งจะทำให้เหตุการณ์นี้แหละที่จะทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้าเนื่องจากว่า จากที่มันอยู่สมดุลเนี่ยมันสูญเสียความสมดุลกัน เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เมื่อขัดถูเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าความสมดุลที่มันเกิดขึ้นจากภาคแรกมาถึงภาคที่2เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับโดยที่ลูกโป่งเนี่ยเมื่อเวลาทำเอาผ้าแห้งมาทำการถูในบริเวณผิวของลูกโป่ง จากที่มันเป็นประจุบวกประจุลบกระจายกันเนี่ยครับมันจะกลายเป็นว่าประจุลบเนี่ยจะอยู่บริเวณฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นเองส่วนผ้าแห้งก็จะเหลือเพียงแค่ประจุบวกซะส่วนใหญ่ที่อยู่บริเวณผ้าแห้งเมื่อนำมาเข้าใกล้ๆกันเนี่ยครับแน่นอนครับว่ามันก็จะเกิดแรงอะไรครับ ดึงดูดกันเนื่องจากประจุคนละประจุนะครับลบก็ต้องดึงดูดเข้าหาบวกนะครับถ้าเป็นประจุต่างประจุกันจะดึงดูดกันแต่ถ้าเกิดเป็นประจุเดียวกันมันจะผลักกันตัวอย่างนะครับการเกิดแรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนะครับ หนึ่งเลยเห็นปะอย่างที่เคยบอกไปเมื่อกี้ที่กูเกิลไปเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือในหน้าหนาวหรือว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะแห้งนะครับความชื้นในอากาศมันจะต่ำนะครับเสื้อผ้าของเราเนี่ยจะถูกดูดติดตัวของเราได้นะครับคำว่าความชื้นในอากาศต่ำหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีไอน้ำในอากาศเนี่ยค่อนข้างน้อยผิวหนังเราจะแห้งนะครับแต่ถ้าเกิดมีความชื้นในอากาศสูงมันจะมีอากาศที่อบอ้าวผิวหนังเราจะชุ่มชื้นนั่นหมายความว่านั่นคืออากาศร้อนนั่นเองนะครับเหตุการณ์ที่2ครับอะไรเอ่ยมาลูบหัวแมวนะครับก็คือใช้มือนะครับมาลูบนะครับที่ขนแมวหลายๆครั้งนะครับจะทำให้เกิดมีขนแมวเนี่ยนะครับติดขึ้นมาหลายเส้นนะครับตามที่มือเราทำการลูบนะครับถัดไปครับง่ายๆเลยที่หลายคนน่าจะเจอนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับนั่นก็คือเมื่อหวีผมหลายๆครั้งนะครับจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้นะครับเส้นผมจึงติดมาที่หวีนั่นเองแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะครับจากการนำวัตถุเนี่ยมาขัดถูกันเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับซึ่งแรงชนิดนั้นเนี่ยเราเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับนี่สามารถนะครับเปิดดูตามหนังสือในหน้าที่ 74 นะครับนำมาขัดถูกันนะครับการขัดถูกันเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการถ่ายเทนะครับประจุไฟฟ้าระหว่างวัตถุทั้งสองนะครับโดยจำนวนประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นกับวัตถุทั้งสองเนี่ยจะมีเท่ากันก็คือพูดง่ายๆคือมันสมดุลกันนั่นเองเมื่อเกิดการขัดถูเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีการนะครับเสียสมดุลนะครับของประจุไฟฟ้าของแต่ละวัตถุนั้นนะครับจึงเกิดแรงผลักกันแล้วก็แรงดึงดูดกันนะครับตัวอย่างการทดสอบนะครับไฟฟ้าสถิตอย่างง่ายนะครับโดยการหวีผมและนำหวีเนี่ยไปจ่อกับ ใกล้ๆเศษกระดาษชิ้นเล็กๆที่มีน้ำหนักเบานะครับซึ่งมันจะสามารถเกิดแรงไฟฟ้าได้นะครับอย่างง่ายได้เลยเป็นแบบนี้นะครับหวีผมนะครับหลายๆรอบก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็นำมานะครับวางไว้ใกล้ๆกับเศษกระดาษที่เราทำการฉีกไปชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็จะเกิดแรงไฟฟ้าดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับแรงไฟฟ้าไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับวัตถุชนิดนะครับนะใช่โดยตัวอย่างตามตารางนะครับวัตถุที่จะเกิดแรงไฟฟ้าได้น้อยนะครับหรือไม่เกิดเลยนะครับนั่นก็คือวัตถุที่อยู่ในพวกโลหะแล้วก็ไม้นั่นเองนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างวัสดุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ง่ายนะครับมีอะไรบ้างพลาสติกยางนะครับแล้วก็แก้วสามอย่างนี้จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้านะครับหรือว่าไฟฟ้าสถิตได้ง่ายนะครับ ส่วนวัตถุนะครับวัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยากหรือว่าไม่เกิดเลยนะครับก็คือเช่นวัสดุประเภทโลหะหรือว่าไม้เนี่ยนะครับโลหะอาจจะเกิดได้บ้างนะครับนะเกิดได้เหมือนกันนะครับแต่เกิดได้บ้างนะครับเล็กน้อยถ้าเกิดผิวหนังเราไม่แห้งจริงๆมันก็จะไม่เกิดนะครับแต่ถ้าเกิดไม้เนี่ยไม่เกิดเลยนะครับไม้นั้นไม่เกิดเป็นแบบว่าแรงไฟฟ้าเลยว่าจะไปให้ถูยังไงถูมากเสี้ยนก็ตามถูกต้องไหมครับเจ็บอีกเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยปัจจัยครับที่ส่งผลนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับต่อการเกิดแรงไฟฟ้านะครับมีอะไรบ้างมีในหนังสือหน้าที่74นะครับ อันแรกครับความชื้นของวัตถุนะครับถ้าวัตถุมีความชื้นสูงจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยากถ้าเกิดเราเอาผ้าเปียกนะครับมาทำการถูแน่นอนครับว่าเมื่อทำการถูเนี่ยโดยที่มันมีความชื้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเกิดแรงไฟฟ้าได้นะครับ อันที่2ครับประเภทวัสดุนะครับถ้าเกิดได้ง่ายๆเลยก็คือง่ายๆสุดเลยก็คือพลาสติกแก้วยางนะครับดังนั้นเนี่ยสองอย่างนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าและทีนี้มาดูอีกอย่างนึงครับอย่างสุดท้ายนั่นคืออะไรระยะเวลาที่ใช้ในการถูพูดง่ายๆก็คือจำนวนครั้งนั่นเองครับจำนวนครั้งที่ใช้ในการถูวัตถุนั่นเองหากน้อยเกินไปก็จะทำให้ไม่เกิดเป็นแรงไฟฟ้าเราต้องมีจำนวนครั้งในการถูที่ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับสามอย่างนี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดแรงไฟฟ้าที่มาดูอันที่2ครับซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่นะครับ76นั่นเองนะครับผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผลของมันที่เกิดขึ้นนะครับก็จะสามารถเกิดขึ้นได้2กรณีนะครับก็คือเกิดแรงผลักกันแล้วก็เกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับเมื่อวัตถุ2ชนิดนะครับมาขัดถูกันนะครับจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะครับที่เกิดการแลกเปลี่ยนกันนะครับวัตถุจึงไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับแต่ก่อนคือมันเป็นกลางทางไฟฟ้าหรือเรียกพูดง่ายๆคือสมดุลนั่นเอง หากนำวัตถุนะครับที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้วัตถุที่มีน้ำหนักเบานะครับมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับจึงทำให้สามารถดึงดูดวัตถุที่มีน้ำหนักเบานั้นเนี่ยนะครับเอาไว้ได้นะครับก็คือดึงดูดเข้ามาหาตัวมันเองนั่นเอง เช่นนะครับการใช้ผ้าแห้งขัดถูไม้บรรทัดพลาสติกหลายๆครั้งนะครับก็จะทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้านะครับแบบนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเนี่ยครับในไม้บรรทัดถูพลาสติกหลายๆครั้งเนี่ย ไม้บรรทัดเนี่ยเดิมแล้วเนี่ยไม้บรรทัดเนี่ยมีประจุบวกที่ค่อนข้างมากนะครับนะส่วนผ้าแห้งเนี่ยจะมีนะครับประจุลบ นะครับเมื่อเรานำมาทำการถูมากขึ้นเรื่อยๆมาทำการถูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้นะครับนะไม้บรรทัดที่มีประจุบวกเนี่ยเข้าใกล้วัตถุชิ้นเล็กได้นะครับจากนั้นนะครับก็จะเอานะครับไม้บรรทัดนะครับที่มีประจุบวกเนี่ยนะครับมาเข้าใกล้กับเศษกระดาษก็สามารถนะครับดึงดูดเศษกระดาษนั้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเนาะแสดงว่าถ้าไม้บรรทัดเป็นประจุบวกเศษกระดาษที่เป็นชิ้นเล็กน้ำหนักเบา มันจึงดึงดูดกันได้เศษกระดาษต้องเป็นประจุอะไรครับถูกต้องครับประจุลบนั่นเอง นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือนะครับนี่คือการที่ทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราสามารถทำได้เองและในวันนี้ครูจะให้เราทำเองด้วยนะครับที่บ้านและบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีในแบบฝึกหัดและถ้าเกิดว่าหากนำวัตถุนะครับ2ชิ้นที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้กันนะครับจะทำให้เกิดเป็นแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นดังนี้นะครับเช่นอันแรกนะครับถ้าเราขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันนะครับด้วยสิ่งเดียวกันหมายความว่าถ้าเกิดว่าสมมตินั้นเรามีลูกโป่งนะครับนะอยู่2ใบ เราเอาวัตถุที่นำมาทำการถูเนี่ยเหมือนกันก็คือเอาผ้าแห้งเนี่ยมาถูเหมือนกันนะครับปุ๊บมันก็จะเกิดการนะครับเสียสภาพนะครับ ความเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับก็ทำให้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บจะทำให้ เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันนะครับซึ่งมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้าเหมือนกันนะครับถ้าประจุไฟฟ้าเหมือนกันแน่นอนครับว่ามันต้องเกิดอะไรครับการผลักกันนะครับก็คือประจุบวกจะแบบประจุบวกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการผลักกัน นะครับในอย่างที่บอกไปว่าผ้าแห้งจะมีประจุลบนะครับ เนาะก็ถ้าเกิดว่าเอาผ้าแห้งทั้งคู่เนี่ยมาถูปุ๊บเนี่ยไอความเป็นบวกที่อยู่ในลูกโป่งมันก็จะเข้ามาเกาะใกล้ๆกับผ้าแห้งถูกต้องไหมครับ เมื่อเราปล่อยผ้าแห้งปุ๊บเราให้ลูกโป่งสองสีเนี่ยมันเข้าใกล้ด้วยกันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นประจุบวกกับประจุบวกเนี่ยมันจึงทำให้มันเกิดแรงผลักกันเพราะประจุเดียวกันต้องผลักกันประจุต่างกันถึงจะดึงดูดกันส่วนอันที่2ครับเขาทำการทดลองใหม่ใช้วัสดุในการขัดถูเนี่ยต่างชนิดกันนะครับนะผลปรากฏว่าเมื่อนำวัตถุที่นำมาทำการถูเนี่ยต่างชนิดกันเนี่ยมันเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับแบบนี้อีกอันนึงใช้ผ้าแห้งนะครับอีกอันนึงใช้มือแห้งนะครับอันนี้อยู่ในหนังสือหน้าที่76นะครับเมื่อทำการถูนะครับด้วยจำนวนครั้งที่มากจนเกินพอแล้วนะครับจะทำให้เกิดนะครับเสียสภาพความสมดุล นะครับและเกิดแรงดึงดูดกันนะครับทีนี้ก็จะจบแล้วนะครับในเรื่องของแรงไฟฟ้าหรือว่าแรงไฟฟ้าน่ารู้นั่นเองนะครับที่พูดง่ายๆก็คือมันก็คือแรงไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับต่อไปนะครับจะมาอธิบายแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดหน้าแรกก็คือหน้าที่43นะครับก็คือเป็นเรื่องของการเกิดแรงไฟฟ้านะครับให้นักเรียนนะครับเตรียมอุปกรณ์ด้วยกันทั้งหมด4อย่างนะครับนั่นก็คือผ้าแห้ง1ผืนนะครับผ้าชุบน้ำบิดให้หมาด1ผืนนะครับ ไม้บรรทัดพลาสติก1อันและกระดาษชิ้นเล็กนะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กนะครับตาม ในบทเรียนที่เราเคยเรียนนะครับเล็กๆในแบบนั้นนะประมาณ 10-20 ชิ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนนะครับทำกิจกรรมนะครับตามตารางตรงนี้เลยแล้วบันทึกผลนะครับแน่นอนครับว่าคุณจะช่วยข้อแรกข้อ1นะครับถ้ามันทาพลาสติกลงไปเข้าไปใกล้ๆกับเศษกระดาษเกิดอะไรขึ้นไหมครับถูกต้องครับเราก็อาจจะเขียนตรงผลการทำกิจกรรมว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ ส่วนที่ข้อที่2ครับใช้ผ้าแห้งถูปลายไม้บรรทัดนะครับหลายครั้งแล้วนำเข้าใกล้เศษกระดาษครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับหลายครั้งคือต้องเยอะๆหน่อยนะครับนักเรียนแล้วก็เอาไว้ใกล้เศษกระดาษเนาะเกิดอะไรขึ้นให้เรียนเขียนนะครับนะตามความเป็นจริงที่นักเรียนเจอเนาะข้อที่3ใช้ผ้าเปียกนะครับถูปลายไม้บรรทัดพลาสติกหลายครั้งนะครับแล้วก็นำเข้าใกล้เศษกระดาษเกิดอะไรขึ้นนักเรียนก็ลงข้อมูลเอาไว้ทีนี้ข้อตรงสรุปผลครับ สรุปผลอย่างที่เราเคยทำกันมานะครับจะเป็นการสรุปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในตารางนี้นะครับ เมื่อใช้ผ้าแห้งนะครับนะเมื่อใช้ผ้าแห้งถูที่ปลาย ไม้บรรทัดแล้วก็เอามาใกล้กับเศษกระดาษเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะอะไร และ ถ้าเอาไม้บรรทัดพลาสติกนะครับ ที่ถูด้วยผ้าเปียกนะครับนำมาใกล้กับเศษกระดาษเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะ ไม่ยากนะครับต้องเรียนครู guideline ให้แล้วนะครับนะนำทางให้แล้วเนาะดังนั้นเราน่าจะพอเขียนได้นะครับเป็นการเอาข้อมูลที่ได้จากการบันทึกผลเนี่ยแหละครับนะมาตอบคำถามตรงสรุปผลเนาะถัดไปนะครับหน้าที่44เนาะ44ครับมีผลการทั้งหมด6ข้อนะครับข้อแรกแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยการมีแรงอะไรบ้างนะครับนะลองเปิดย้อนกลับไปดูในหนังสือก็ได้เนาะว่ามีอยู่2แรงคือแรงอะไรกับแรงอะไรนะครับ ข้อที่2ครับ ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้เป็นความหมายที่มีอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับนักเรียนลองเปิดหนังสือดูแล้วตอบคำถามนะครับข้อที่3ครับนักเรียนคิดว่าแรงไฟฟ้าสามารถเกิดขึ้นได้กับวัตถุทุกชนิดหรือไม่อย่างไรนะครับแรงไฟฟ้าไม่ได้เกิดทุกชนิดนะทุกชนิดนะครับ ดูดีๆนะว่ามันไม่เกิด โลหะกับไม้เนี่ยเกิดได้ยากหรือค่อนข้างหรือไม่เกิดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ทุกชนิดนะครับ ข้อที่4ครับปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลนะครับ ต่อการเกิดแรงไฟฟ้านะครับถ้าเกิดจำได้มีอยู่3ปัจจัยนะครับอะไรบ้างเปิดดูหนังสือดูได้นะครับข้อที่5ในช่วงฤดูใดที่ร่างกายของเราจะเกิดแรงไฟฟ้าได้บ่อยที่สุดนะครับเพราะอะไรฤดูอะไรครับฤดูร้อนใช่ไหมไม่ใช่นะครับแน่นอนครับว่าต้องเป็นฤดูหนาวเพราะอะไร สามารถเปิดหนังสือตอบคำถามได้หรือว่าจะย้อนดูจากคลิปก็ได้ครับข้อที่6ครับนักเรียนคิดว่าแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นกับการขัดถูวัตถุบางชนิดสามารถดึงดูดสิ่งใดได้นะครับสิ่งใดระหว่างเศษฝุ่นผงกับผงแป้งเด็กนั่นเองแล้วแต่คนแล้วแต่ที่นักเรียนตอบนะครับนักเรียนสามารถตอบได้ทั้ง2อันเลยหรือว่าจะตอบอันเดียวก็ได้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเศษฝุ่นนะครับเพราะว่า อาจจะบอกว่าแป้งเนี่ยอาจจะมีความชื้นได้ง่ายนะครับซึ่ง มันจะสามารถดูดฝุ่นผงได้ง่ายกว่าหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นะผงแป้งเด็กนะครับเพราะว่าผงแป้งเด็กมีขนาดที่เล็กกว่านะครับเล็กกว่าฝุ่นอย่างนี้เป็นต้นอาจจะดึงดูดได้ง่ายกว่าเนอะแล้วแต่นักเรียนนะครับถัดไปในหน้าที่46นะครับ ก็คือนักเรียนตอบคำถามเช่นเดิมนะครับถ้า นำวัตถุสองชนิดที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเข้าใกล้กันหมายความคำว่าไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าหมายความว่ามันเสียสภาพนะครับความสมดุลกันระหว่างประจุไฟฟ้าภายในตัวมันแล้วนะครับจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับวัตถุทั้งสองชนิดนะครับเมื่อไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าแน่นอนครับว่าต้องเกิดอะไรครับแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับและถ้าเกิดประจุไฟฟ้านะครับวัตถุมีประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันจะเกิดแรงผลักกันวัตถุเกิดประจุไฟฟ้าต่างกันนะครับจะดึงดูดกัน นะครับ ข้อที่2ครับถ้านำผ้าแห้งมาถูกับหวีแล้วนำหวีนั้นนะครับไปเข้าใกล้กับเส้นผมนักเรียนคิดว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับเส้นผมเพราะอะไร เกิดอะไรขึ้นครับย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้นะครับไม่ได้ยากอะไรเนาะข้อที่3ครับถ้าบ้านของนักเรียนมีขนแมวกระจายอยู่ตามนะครับพื้นบ้านนักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับผลของแรงนะครับไฟฟ้าประยุกต์ใช้ได้ยังไงนะครับเจอขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับนะเราอยากจะให้แบบว่าขนแมวมันติดนะครับมันติดมากับสิ่งวัตถุหนึ่งนะครับเราสามารถนะครับจะทำยังไงได้บ้างแน่นอนครับว่าก็ต้องเอาผ้านะครับหรือว่าเอาวัตถุอะไรก็แต่นะครับไปถูนะครับ กับวัสดุใดวัสดุหนึ่งนะครับหรือว่าจะเอาผ้าแห้งมาถูลูกโป่งก็ได้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ไปวางใกล้ๆกับขนแมวขนแมวก็จะลอยติดขึ้นมานะครับกับลูกโป่งได้ง่ายนั่นเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อที่4ครับหากนำผ้าแห้ง ขัดถูหลอดพลาสติกกับนำผ้าแห้งถูกับแท่งแก้วคนสารกรณีใดสามารถนะครับจะดึงดูดเศษกระดาษที่ตัดเป็นชิ้นเล็กได้นะครับพลาสติกกับแท่งแก้วคนสารเนี่ย จริงๆมันได้ทั้งคู่นะครับนักเรียนก็เลือกเอาเองก็ได้ว่าจะเอา พลาสติกหรือว่าหลอดพลาสติกหรือว่าจะเอาเป็นแท่งแก้วคนสารนะครับคือแท่งแก้วคนสารคือเป็นแท่งแก้วใสๆครับที่ครูมักจะชอบเอาไว้คนสารนะครับนะบางคนจะบอกว่าผ้าแห้งเนี่ยขัดถูกับหลอดพลาสติกเนี่ย จะสามารถดึงดูดนะครับกระดาษได้นะครับเพราะว่าจะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าระหว่างหลอดผ้ากับหลอดพลาสติกนะครับทำให้หลอดพลาสติกเนี่ยไม่เป็นการทำไฟฟ้าจริงๆแล้วมันก็สามารถเลือกได้สองอันแหละเพราะว่ามันก็เป็นเหตุผลเดียวกันนะครับผมนอกจากว่ามันจะเป็นไม้หรือเป็นโลหะนะครับที่มันเกิดได้ยากหรือไม่เกิดเลยนะครับซึ่งพลาสติกกับแก้วเนี่ยมันเกิดได้ง่ายอยู่แล้วนะครับสามารถตอบได้ทั้งคู่เลยนะครับหรือว่าใครจะตอบอันเดียวก็ได้นะครับหน้าที่47หน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็คือให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูก และกากบาทผิดนะครับหน้าข้อที่ไม่ถูกต้องพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบนะครับเช่น อันแรกนะครับ ข้อแรกการขัดถูกันนะครับของวัตถุสองชนิดทำให้เกิดแรงไฟฟ้าถูกไหมครับ ถูกต้องครับก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับหน้า หมายเลข1นะครับทีนี้เพราะอะไรนะครับเราก็สามารถตอบได้ว่าเพราะแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นเมื่อเรานำวัตถุสองชนิดที่ผ่านการขัดถูแล้วนำเข้ามาใกล้กันอาจจะทำให้เกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันได้นี่คือแนวในการตอบนะครับ ส่วนข้อที่2ครับ แรงไฟฟ้าจะเกิดขึ้นกับวัตถุที่นำไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ข้อนี้ถูกหรือผิด ผิดก็กากบาทหน้าหมายเลข2แล้วบอกว่านะครับเพราะแรงไฟฟ้านะครับตรงต่อตรงเพราะนะครับเพราะแรงไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับวัตถุที่ไม่เลยครับ ไม่นำไฟฟ้านะครับเป็นแก้วพลาสติกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับซึ่งวัตถุที่นำไฟฟ้าจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ยากหรือไม่เกิดเลยนะครับ3 4 5 6นะครับทำเองไม่ยากนะครับมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับนะเรียนปัจจัยในการเกิดนะครับนะซึ่งมีอยู่3ข้อนะครับที่เป็นปัจจัยที่เป็นผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้าถ้าเกิดจำได้ก็มีความชื้นนะครับประเภทของวัสดุนะครับ3ก็คือจำนวนครั้งนะครับของการขัดถูนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดวัตถุที่มีประจุชนิดเดียวกันก็ต้องเกิดแรงผลักกันวัตถุมีประจุต่างชนิดกันนะครับก็จะเกิดแรงดึงดูดกันแค่นั้นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ